เดี๋ยวเราจะล่องแก่งกันแล้ว ตัวแดงหัวเขียว ความนั้นนะครับ
ได้เลยป่ะเกมละกลางก็ได้อ่ะเออเออจบ
เอ้ยโอเค
เราตัวใหญ่พอดีมันได้ท่วงกันไง
อ๋อ เรา เรา เราคือหัวขบวนเหรอ ครับ
อันนี้ก็เคยพายเรือต้นสม
ส่วนส้มมันใช้เครื่องยนต์มันไม่ต้องพาย
ต้องให้พายอย่าง ยังก็เนี่ยไอ้โน่มันชัดท้ายเนอะปล่อยไปเฉยมันไล่ตาม
ทำน้องบอก
น้องน้องครับ
น้ำน้องยงล่างเนี่ย
เอาเอาแบบมันๆเลยครับ
ดูไอ้น้องมาเปล่า
เอาแบบ extreme เลย
ไอ้โน่อย่าโดดน้ำไว้นี่มันไม่ได้ยังตัวเล็กๆอยู่
เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วพี่ไม่มีอะไรอยู่ในตัวผมแล้ว
เอ้ย
ใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน
พี่
ระยะทาง ระยะทางเท่าไหร่
ก็เราแวะด้วยใช่ไหม
ระยะทางประมาณ 8 กิโลครับพี่
ใช่ป่ะโน่
อ๋อ
จริงครับ
เราก็แวะด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่ครับ
อะไรไปแล้วโน่กลับลูก
แฟนเนี่ยครับ
ยังครับ
เฮ้
เอามอบอย่างเดียวนะเขาบอกมาให้เอาทำเออมอบอย่างเดียว
ย
อันนี้ส่วนลุงเหล็กแล้วเหรอ
อันนี้ถึงสวนลุงเหล็กแล้วครับ
กอไผ่อยู่นู่นกอไผ่อยู่นู่น
เราไปทำไมแล้ว
จะไปทำไมที่เจองู
ต้องยา
ไป ไปไหมครับ ไปไหมครับ
ไปไหม
ไปไหมครับสิบบาทสิบบาท
ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
นี่นามีเราก็
ก็ว่าไม่ไปวัง
ตรงนี้ปล่อยไหลไปก่อนได้นะพี่
ไอ้นุมันก็ต้องผ่านบ้านที่เรา
ปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยไหล
อะไรไปเลย
ปล่อยไหลไปเลยไม่ต้องพายประหยัดแรงค่ะ
อ่านรีวิวมันไม่
เออ
เขาบอกมาให้มา
น่ากลัววะ
เขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกไม่ต้องไปทำไม่ต้องอะไรเลยปล่อยมา
ให้ชนไปเลย
มันเว้ย อ่ะยิ้มพี่ยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่นี่เขาพายเราเนี่ย
มันเว้ย
เออ มีคนล่องไปมั่งอย่างเนี้ย
มีล่องไปแล้วครับเป็นละมุน
น่าจะคนเวลา
เอ๊ะมึงเชือกเกี่ยวคอเนี่ย น้องโปรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามย่านยี่สี่ครับ
โอ้
โอ้
ย เป็นลูกเขยแม่ไหมแม่มีลูกสาว
แกมาอยู่เท่าไหร่
เน่เน่เน่
นะ
แก
เน่
ก็เขาบอกว่าปล่อยให้ชนมาเลย
เนี่ย ถาม
เอ้ยเรียกลูกเคยมั่งหน่อย
ปล่อยได้น้องเคย เนี่ยเขาจะพาตกเรืออะไรไม่เอา
คนกลางแม่เนี่ยเนี่ยถ้าคนกลางแม่เนี่ย
ถ้าพี่แบบอยากได้แบบสนุกสนุกมันๆหน่อยพี่ผมแนะนำว่าให้มาตอนช่วงหน้าน้ำดีกว่าพี่พวกมิถุนาอะพี่
อืม
กูไม่เอาแล้ว
เนี่ยพี่หรือไม่ก็มา
เจอมือโปรสิ
หน้า
ฟังไหน
พี่พลอยพี่พลอย
ใช่ไหมโอ้ไม่เอา
เออ พี่พลอยยืน
พี่ครับ เดี๋ยวพี่เห็นตรงนี้กันไหมครับพี่ น้ำตกฝั่งนี้จะเป็นน้ำตกวังตะไคร้นะครับพี่
อ๋อ เนี่ยวังตะไคร้
อันนี้น้ำตกวังตะไคร้นะครับ
ฝั่งมาไกล
ไล่มาจากวังตะไคร้
ตรงนี้ปล่อยไหลไปก่อนได้พี่ปล่อยไหลไปก่อน
น้องพาไปใกล้ๆผู้ชายคนที่อยู่นั้นหน่อย
อ่ะได้พี่เดี๋ยวพายพร้อมกันได้เลย
ไปพร้อมกันก็
โอ้
น้องโปร
อ่า อันนี้คือสบายดีรีสอร์ทนะครับพี่
สบายสบายดี
อืม
ก็สบายดี
เออ
เอ้ยมีลูกมาด้วยอ่ะ
ไม่ต้องให้มันตรงเขาขัดถ่ายให้มันชน
ข้าวผัดขายมันก็ฉุน
อ๋อ
อืม
ตรงนี้
เออเนี่ยนะ
เรารับแจ้ง
นี่ตีลั่งเท่าไหร่อะ
นะก็ไม่
เนี่ยเลย
เองมี
ทำไมต้องมาลำบากอย่างนี้ด้วยวะ
มีขี่ม้า
นี่ก็ส่งไปเนี้ย
เขาริมได้ป่ะเขาริมได้ป่ะเขาริมได้ป่ะเขาริมได้
เอา
ลึกป่ะ
เขาริมได้ป่ะ
เอาห่วงยางมา
ลึกป่ะกีฟยืนดิ
ได้แล้ว ยืนไม่ได้แล้วน้ำเล็งแรง
ลึกป่ะ
ไอกิบไอกิบ
หันหลังขึ้นหันหลังขึ้นหันหลังขึ้น ไม้ก็ได้ ขึ้นต้นไม้เลย
เอาห่วงยางขึ้นต้นไม้เกาะกลาง
ใครใครชิดฝั่งไว้แล้วก็ไปเข้าตรงโค้งนั่นน่ะ ตรงโค้งนั้นน้ำมันหมุนอยู่ น่าจะไม่ไกล